ได้แล้วเราก็ลง หอยแครงลวกโอ้นี่ลวกนานไปหน่อยนะครับเนี่ย คลุกเคล้าครับ โอ้ยสีสัน เส้นหมี่โคราชแท้ คนพัดกับคนโคราชเด้ออ้าวนี่หน้าตาชัด เติมพลังก่อนปาจิลงจับปลาเด้อ อร่อยแท้แน่นอน
โอ้จะอยู่มุมมันเยอะ อุ้ยมีกบด้วยเหรอ
มีมีกบมี
เออ
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ มีหมด โอ้โหตกใจนึกว่าอะไร
โอ้ยกบตัวเบลเลอร์เลยนี่ โอ้
ไหนบ่อไหน
ลงบ่อนี้บ่อนี้เลยบ่อนี้เลยใช่
เนี่ยเหรอ โห
เบลเลอร์เลยครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับ อี พี นี้พามาอยู่ที่สวนนะฮะ จะมาดูดน้ำจับปลากันนี่ฮะหน้านี้ น้ำยังไม่แห้งนะครับเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวจะไปตำส้มตำ แล้วก็ผัดหมี่โคราชให้ทีมงานทานไปก่อนนะครับเป็นการทานข้าวเช้ากันเดี๋ยวเราไป ทานข้าวเช้าพร้อมกันครับไปครับ เดี๋ยวจะมาตำหอยแครง นะครับ อ่ะ จะโขลกพริกแห้งไปก่อน จัดเต็มๆไปครกแรก แซ่บๆหน่อยนะครับ ลงผงชูรสไป โขลกพริกแห้งให้ละเอียดก่อนนะครับ พอพริกแห้ง เริ่มละเอียดนะครับเราก็มาลงพริกสด ความเผ็ดที่ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวนี้จะครกแรกนี่จะแบบจัดๆหน่อยนะครับ โอ้ไป วันนี้ก็พามาเอาบรรยากาศในสวนนะครับ ช่วงที่รอจับปลาอยู่นี่นะฮะ น่าใช้เวลาอีกสักพักนะครับ เพราะว่า ไดโวเราอ่ะเครื่องไม่ค่อยใหญ่นะครับ และไม่มีเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับใช้เป็นไดโวสูบ อันนี้ผมสูบตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าแล้วครับ พริก เน้นๆ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับโคกนี้ เดี๋ยวให้ ทีมงานมาตำคนที่ชอบทานน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมชอบทานก็ใส่ได้นะน้ำตาล นี่ครับ ลงไปเลยน้ำปลาร้าเชฟชวนชิม นัวๆตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับ น้ำมะขามเปียก ไปเลย สองเดี๋ยวใส่ อ่าเป็นมะนาว นิดนึงฮะ ใส่มะนาวสักลูกนะครับตัด อันนี้ผมจะไม่บีบนะใส่ลงไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ ตามด้วยมะเขือเทศสีดา ลงเยอะหน่อยครับ มีหน่อไม้ด้วยนะครับเป็นหน่อไม้เราจะตำป่า อันนี้ไม่ได้ใส่กระเทียมนะครับ เราก็มาลงเป็น เส้นมะละกอนิดนึงนะครับ นี่เตรียมแตงมาด้วยเตรียมถั่วฝักยาวมาด้วยนะครับเดี๋ยวตำ กินกันแบบยาวๆไป
Okay.
โขกซ้ำนิดนึงครับ นะครับได้แล้วเราก็ลง หอยแครงลวกวันนี้ลวกน้ำไปหน่อยนะครับเนี่ย คลุกเคล้าครับ โอ้ยสีสัน ชิมเลยท่านผู้ชม อืม เป๊ะเลยครับ ได้แล้วครับ จัดลงจาน โอ้ยสีสันท่านผู้ชม ชิมหน่อยครับ โอ้ยท่านผู้ชม อืม อร่อยมากเมนูแรก อร่อยเดี๋ยวไปต่อเมนูที่สองกับผัดหมี่โคราชครับไปครับ เอฟ ซี จากโคราชนะครับส่งมาให้ หมี่โคราชแท้ๆเด้อนี่มา ผัดให้ชมไปแล้วนะครับผัดหมี่โคราชนี่ก็นำมาผัดต่ออีกรอบนึงในสวนนะครับ ระหว่างที่เรารอจับปลานะฮะ ลงน้ำมันลงไป
ถ้ามันกินได้ก็สุดยอดแล้วล่ะ
เส้นก็ให้แช่น้ำสักนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความนิ่ม กระเทียมสับหอมแดงสับลงไปครับ ตามด้วยหมูสามชั้นครับ เดี๋ยวรอผัดรอบสองนะครับ ทีมงานยังมาไม่ครบเลยครับ ว่าจะทานข้าวเช้าก็กลายเป็นข้าวเที่ยงนะครับเนี่ย ในช่วงบ่ายจะลงจับปลาเดี๋ยวจะนำเมนูปลามาทำให้ชมอีกนะครับ เราก็มาปรุงรสชาติกันนะครับ น้ำตาลปี๊บลงไปครับ พริกป่นครับ ลงพอประมาณก่อนนะครับ สามารถเพิ่มเติมได้ ผงชูรสลงไปครับ ลงผงปรุงรสนิดหน่อย ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย เป็นซีอิ๊วดำหวาน แต่งสีนิดหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก ไปเลยประมาณ วันนี้ทำกระทะใหญ่นะฮะประมาณ สี่ถึงห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็มาเติมเป็นน้ำปลานะครับ สาดลงไปบนขอบกระทะนี้นะครับ เพื่อความหอมนะครับ สักสี่ช้อนโต๊ะ ถึงห้าช้อนโต๊ะก็ได้นะครับอันนี้ทำกระทะใหญ่ เคี่ยวซ้ำนะครับ ให้หมูเราสุก แล้วก็มาลงเป็น น้ำเปล่าหรือเป็นน้ำซุปก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เคี่ยวซ้ำไปเลยครับ ให้เดือดก่อนนะครับ
Okay.
เดี๋ยวก็จะมาลงเส้น ลงไปครับ อันนี้ประมาณห้าจับ เดี๋ยวจะมีรอบบ่ายด้วยนะครับ ผัดเส้นให้นิ่มก่อนนะครับ เส้นเริ่มนิ่มแล้วนะครับ แล้วก็จะมาลงเป็น ถั่วงอก อันนี้ครับแล้วก็ตามด้วยต้นหอมท่อนนะครับ ผัดซ้ำครับ เอาแค่พอถั่วงอกยุบแล้วก็ต้นหอมยุบพอนะครับ เท่านี้ผัดหมี่โคราชของแท้เด้อ เส้นหมี่โคราชแท้ คนผัดกับคนโคราชเด้ออ้าวนี่หน้าตาชัด เติมพลังก่อนก่อนจะลงจับปลาเด้อ อร่อยแท้แน่นอน อ่ะ ผัดหมี่โคราช นี่นะครับ เดี๋ยวไป กินข้าวเที่ยง เบรกกินข้าวแล้วก็ไปจับปลาครับ
นี่ว่าจะอยู่มันมันเยอะ อุ้ยมีกบด้วยเหรอ
มีมีกบมี
เออ
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ มีหมด โอ้โหตกใจนึกว่าอะไร
<laughs> อุ้ยกบตัวเบลเลอร์เลยนี่ โอ้
ไหนบ่อไหน
ลงบ่อนี้บ่อนี้เลยบ่อนี้เลยใช่
เนี่ยเหรอ โห
เบลเลอร์เลยครับ